มันมี cover ไม่ได้ค่ะมันมี cover ไม่ได้บอกเลย
มามิจะพยายาม
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนดินในหูสากุณา
เสียง สากุณาเคินคู
เอาไหม
เสียงลมวอยๆนั่ง
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนอินในหูสากุณานคู ใบไม้คู หล่นร่วง
ท่อนประหารเลยนะเนี่ย
เนี่ย
เพราะมากมันต้องปังมามิจะถ้าออกมามามิจะปั่นวิว200 ครั้ง
ย่าคะ คุณย่าคะเพลงนี้คีย์สูงขนาดนี้จะมีคน cover หนูได้ไหม
งานหนูไม่สงสารเสียงมามิที่จะ cover เลย เสียงลมบ่อยๆเสียงลมบ่อยๆ
มาเล่นไม่ออก เอาไว้
อะไรนะลูก
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนอินในหู
อ่อนอิดในหู
มันนี่คือแต่งตัวงามแท้
ว้าย ล่องเมืองเสร็จแล้วแวะมาบ้านพ่อเจมส์กาแฟบ้านย่าค่ะลูกเราเป็นพี่น้องครอบครัวเราต้องแวะมาหากันอุดหนุนกันค่ะ
อยู่กับใคร
อยู่กับพี่เอ๋ยพี่อะไรเอ่ยอาเจ้พี่มินลลิตา
ผู้สาวสวัสดีครับ
ผู้สาว พลาดแล้วสกุณาพร เสียงลมไวว
เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อนอินใน
อ่อนอินในหูของหนูจะ
มีท่อน
ท่อนไหนคะ
มีท่อนมีท่อนหนึ่งอีก
ท่อนไหนคะ
สัจจา สัญญาต่อหน้านาคี
เสียงหนูใสมากแล้วมันขึ้นได้พุ่งมากเพลงนี้ต้องปังต้องปังหนึ่งอาทิตย์1 ล้านวิวแน่นอน
เปิดผ้าม่านก่อน
เสียง
เมื่อคืนกังฟูละเมออะไรไม่รู้
เออละเมอว่า
กังฟูหลงกรี๊ด แบบนี้
กังฟูหลงคิด
ไม่ตกใจอะไร
เอออีนางกังฟู จะมากรีดอะไรจ้าสาว
ตอนหนูนอนหนูก็ตกใจหนูก็เลยตะโกนบอกว่าเป็นอะไรแล้วมันก็นอนต่อ
โอ้แสดงว่าละเมอ น่าจะละเมอหวยบ้างเนาะ
ว่า
หวยออกตัวใดน้องวันนี้อีหลามักตัวใดน้อง ฮะ
วังเวระเบิดวังน้ำเจ้ากลางท่ามะนาวบ้านดุงอุดรนั่งเรือข้ามมากับน้องหอบใจทั้งสองมากราบขอพรให้ฮักชั่วนิรันดร อายตัดกลอนคำบอกอ้อนบ่จับ
เพราะมันที่สุด เลิศที่สุดคนแต่งอาจารย์บิ๊กก็ดีแต่งดีมาก ไม่หัวลกเหมือนพ่อแล้วค่ะนี่มันคือลูกเจกุกสิ
หัวหลกมันแล้ว <laughs> วันนี้เขาสวยเหมือนกัน
เจกำลังขึ้น
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน ใส่จะเป็นแต่เจ้าของของเฮานั่นแหละแหละ คุณน่ะป้าดเป็นสาวกับหมอเลย นี่ สักครั้งสักครั้งได้
ออกไปข้างนอกอะเขียนคิ้วนะยาย เป็นย่างจังสี่นะเขียนสวยเทดอก เป็นย่างไปงานน่ะเขียนมุนอุ้ยอุ้ย
ตอนกลางคืนหนูต้องเข้าใจว่าตอนกลางคืนแบบนี้มองไม่ค่อยเห็น <laughs> กลางวันในสายตามันได้อยู่ ตอนกลางวันก็
ถ้างั้นก็แต่งตอนกลางวันเลยสิ
ฟ้าก็สิพูดเนาะไม่คือเราใส่
ตอนนี้
ขา
เหมือนลูกใส่คอนแทคเลนส์เลยค่ะ
ใช่ตาเป็นสีน้ำตาล
วางเมื่อละเว้นบางหนามยาวกลางท่าว่านาวบ้านดงอุดร
คือ อืม
คันดัง
อืม อันนี้ท่อนสุดท้ายใช่ไหมท่อนจบใช่ไหมคะ
ท่านจบก็ บ่จำแน่บ่คุณพี่แม่นาคีอย่าเขียดอย่าคม พนมพนมย่อมือออดอ่อนวอนเมื่อยตั้งท่าคอ
อย่าเครียดอย่าก้ม
ลูก ดูบ่ได้
คือบ่ได้ <laughs> เออแล้วย่าจะพาไกด์วันไหนนะ
ลูกสิเล่าจนเขาขึ้นคง
อืม
เพื่อไอ้หลงมือนัดกันไว้
อืม
อายอย่าได้เขียนให้เขาเด้อ
อืม
แม่อย่าได้เขียนให้เขาเด้อ
อืม
ยังรอเจอแต่เขาผู้นั้น อย่ากัน แค่นี้แหละ
อืม
จึงบ่ได้
คือบ่ได้
หนูเดี๋ยวซ้อมเมื่อวานก็เกือบได้แล้ววันนี้ก็ได้มาประมาณครึ่งเพลงแล้วค่ะ
อืมดีลูกดีดี
ท่อนเกินท่อนเกินมวลแห้ง
ใช่ไหมขอสักนิดชื่นใจ
สองมือกราบลง ต้องสารเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธานี เอ่ยวจีที่เคยสัญญา เหนื่อย
เฮ้ยแค่เกินท่อนสองท่อนก็ยังเพราะเลยลูก
เอ๊ะ
ควายจระเข้ไก่
จระเข้พิรุณ
โอ้พี่โดนมีจระเข้ด้วยเออ รีบมานะเด็กๆคิดถึงมาก
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นอยู่เลยครับ
โอ้ตายแล้วทำไม
ขอนแก่นอยู่เลย
ย่านุตื่นยัง
ถึงแล้วครับ
ตื่นแล้วครับย่ากำลังรีดผ้า
กำลังจัดของ
เหรอเอาไม่มีใครรีดให้ย่าเหรอลูก
ย่ารีดเองปกติค่ะจะไปดูก่อนเสื้อผ้าให้ก่อน
อ๋อ อืมอืม
ผมเหนียวมากเพิ่งจะสระเอง
เออมันเหนียว
ไอติมหกใส
นั่น ตลอดเลยสกุณาพร สิบนิ้วกราบอะไรก่อน
บอแมน
อืม <laughs>
สองมือกราบลง ลงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธา
สาวอุดรธา
เอ้ยผู้สาวอยู่ข้างหลังมาเมีย
ตัวเล็กมานี่เร็ว
มีใครด้วยมีใครด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
พ่อเจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับมามีสวัสดีครับสวัสดี มาเร็ว
อยู่ขอนแก่นอยู่เลย
อยู่ขอนแก่น
ครับ
พ่อครับ จากขอนแก่นไปนู่นกี่กิโลครับ
300กว่าอยู่นะ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
300
200 กว่า
300
สกุณาตอนเย็นจะกินอะไร
กินอะไร
เด็กๆกินอะไรลูกสามตัวกินอะไรสามแสบ
KFC K F
KFC เออ
K F
โอเค ทั้งสามคนเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็ข้าวปุ้นของหนู แล้วก็ส้มตำของหนูครับ
โอเคครับ จัดไป เจอกันตอนเย็นครับ ครับ